หวย
คนถูกก็ถูกไป
อ่ะใช่ครับ
คนรวยก็รวยไปคนไม่ถูกก็ถูกไปแต่นี้ผมก็ เต่าเนี่ยต้องเล่านิดหนึ่งนะฮะเต่าตัวนี้ก็คือว่ามันมาบ้านเองประมาณตี 5
โอ้มาตี 5เลย
ประมาณตี 5ถึง6 โมง6 โมงนั่นเลยก็ผมว่าเอ๊ะอะไรหมามันเห่า
อือหือ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะจะรู้หรือ เขาตั้งใจมาบ้านผมหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ไปรับเขาเข้าบ้าน
ครับ
พอเลี้ยงไปปีกว่า พอมีคนทักว่าเอ๊ะปฏิวัติน่าจะเอาเต่าไปปล่อยไปพันธนาการเขาไว้ทำไมเป็นปีๆน่าจะเอาไปปล่อยให้เขามีอิสระเสรีอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ผมก็รู้จะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะฮะที่ได้เลี้ยงไว้1 ปีนะตั้งชื่อเขาไว้ชื่อแลมโบกินี่ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อเบนซ์
นี
นะฮะชื่อ่เบนซ์ ทีนี้ พอดีจะหาที่ปล่อยวันนี้ก็ตั้งใจจะให้อิสระเขา
ครับ
ให้ธรรมชาติ ให้ที่อยู่อุดมสมบูรณ์ให้ที่อยู่กับธรรมชาติเหมาะกับเขาที่สุดเพราะ
ให้ชีวิตใหม่
ให้ชีวิตใหม่เขาที่เราพันธนาการจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะ
ครับผมไอ้นี้ที่ขูดๆไปนี่รู้ยังนี่สีแดงๆนี่
ขออโหสิกรรมด้วย น่าจะติดสีมาเขาจะให้โชคให้ลาภใช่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 
<laughs> อ๋อนึกว่าเหรอ นึกเอาไปขูด
เมื่อกี้
คุณหาหวย
ตั้งใจไปดูที่อยู่ 2-3 ที่ก็คิดว่าไม่เหมาะเมื่อกี้ไปดูที่วัดแล้วเต่ามันมีอยู่ 3 4 20 20 ตัวอยู่ในบ่อแล้วบ่อปูนแล้วก็แน่นในอาจผมคิดว่าไม่เหมาะผมก็เลยกลับมา ก็เลยมาหาอาจารย์โบโซ่ดีกว่า
อ๋อ ครับ
หาอาจารย์โบโซ่ดีกว่านะว่าตัวแลมโบกินี่เนี่ยเขาน่าจะได้อยู่ที่อุดมสมบูรณ์ที่
อืม
พอ
ที่เป็นธรรมชาติ
อืม
พอดีเลยชาติ
จะผสมพันธุ์หรือเขาจะมีลูกมีครอบครัวอะไรเนี่ยผมให้อิสระเขาคืนแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นเราจะรู้ดีหรือไม่รู้ไม่เข้าใจก็ดีที่ไปเลี้ยงไว้ในบ้านก็อาจจะผิดหรือไม่ผมไม่รู้ตรงนั้นนะฮะ
ไม่มีผิดมีถูกหรอกครับแต่เรา
วันนี้ ขออโหสิกรรมนะปล่อยให้ฟรีดอมอิสระแก่เขาไปนะ
เพ ราะที่เราเลี้ยงเอาไว้คือใจเราก็ดีนั่นแหละคือเราก็เจตนาดีเอาอยู่ที่เจตนาดีกว่าเจตนาเราดีฮะ
ใช่ก็ ใช่ใช่ ก็เอาผักบุ้งให้กินทุกวันนะก็ลำวันนี้ได้ให้อิสระให้ฟรีดอม
ครับ
นะให้ธรรมชาติให้เจ้าได้ เติบโตอยู่ในที่อุดมสมบูรณ์เหมาะที่สุดก็คือมาอยู่อาจารย์โบโซ่บ่อธรรมชาตินี่นะแลมโบกินี่
ไป
สอง
ก็เป็นนะ
เอาพาน้องไป
ตัว
สองตัว
ไปพาน้องไปนะ
อ่ะไปนะมาอยู่ที่นี่
ไปด้วยกันนะไป
ไป สองตัวนะ
เขาไปด้วยกัน
นะ
เดี๋ยวสักพัก
โอ้ปลา